ไค ฮาแวร์ตซ์ตัวรุกอเนกประสงค์ที่ปืนใหญ่อยากได้ ตลาดซื้อขายสัปดาห์ที่ผ่านมามีหนึ่งข่าวเซอร์ไพรส์แฟนบอลอยู่ไม่น้อย เมื่ออาร์เซนอลเปิดฉากเจรจาทาบซื้อไค ฮาแวร์ตซ์ตัวรุกทีมชาติเยอรมันของเชลซีแบบหน้าตาเฉย ดีลนี้เท่าที่สำรวจมาเสียงส่วนใหญ่ของเดอะกันเนอร์ไม่ค่อยจะปลาบปลื้มมากนัก ถ้าดูจากฟอร์มของดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีในซีซั่นที่ผ่านมา ต้องบอกว่าไม่เป็นโลเป็นพาย ผลงานของสิงห์บลูแย่ยังไง ผลงานส่วนตัวก็ออกทะเลไม่ต่างกัน อย่างไรก็ตามงานนี้แฟนบอลปืนใหญ่คงต้องทำใจหน่อย เพราะรายงานล่าสุดจากเควินออนสตีน นักข่าวของ The Athletic และฟาบิซิโอ โรมาโน กูรูซื้อขายชาวอิตาเลียน รายงานตรงกันว่าอาร์เซนอลได้ปิดดีลนี้แล้วที่ราคา หกสิบห้า ล้านปอนด์ งานนี้เลยต้องมาวิเคราะห์กันหน่อยว่าฮาแวร์ตซ์มีดีอะไร ถึงทำให้มิเกลอาร์เตตายอมจ่ายเงินมหาศาลอยากได้เข้ามาร่วมทีม ตัวรุกอเนกประสงค์ดูจากเส้นทางอาชีพของดาวเตะทีมชาติเยอรมัน จุดขายหลักเลยที่ทำให้อาร์เซนอลถูกใจก็คือการเป็นผู้เล่นอเนกประสงค์ เล่นได้หมดทุกตำแหน่งในแดนหน้าไม่ว่าจะเป็นกองหน้ากองกลางตัวรุก หรือแม้กระทั่งตัวริมเส้น ตามโปรไฟล์ของทรานสเฟอร์มาร์เก็ตระบุว่ากองกลางตัวรุกคือตำแหน่งที่ฮาแวร์ตซ์ถนัดที่สุด หลังลงเล่นไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นัด กองหน้าเป็นโพซิชั่นรองลงมา เจ็ดสิบแปด เกมนอกจากนี้ยังเล่นปีกขวาอีก ห้าสิบสอง นัด กองกลางตัวกลาง สิบแปด นัด ปีกซ้าย เจ็ด นัด และมิดฟิลด์ตัวขวาอีก หนึ่ง เกม ขณะที่ข้อมูลของ Sky Sports ที่ระบุนาทีต่อตำแหน่งนับตั้งแต่ดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีย้ายมาอยู่กับเชลซี ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เขามีจำนวนนาทีกระจายทั่วทุกพื้นที่ในเกมรุก โดยเป็นกองหน้ามากสุด สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ นาที เก่งกาจลูกกลางอากาศอีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือเรื่องของการต่อสู้กลางอากาศ แม้ฤดูกาลล่าสุดจะทำสกอร์จากลูกโหม่งเพียงแค่ สาม ประตูในพรีเมียร์ลีกก็ตาม แต่ถ้าเจาะลึกลงไปจะเห็นได้ว่าเขามีดีมากกว่านั้น รวมๆแล้วฮาแวร์ตซ์มีสถิติดวลลูกกลางอากาศชนะสูงถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในซีซั่นที่ผ่านมา เป็นอัตราความสำเร็จสูงกว่าไอแวนโทนีของเบรนท์ฟอร์ดหรืออเล็กซานดรามิโตวิชจากฟูแลมเสียด้วยซ้ำเมื่อทั้งคู่ทำได้เพียง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ยิ่งมาเทียบกับกาเบรียลเชซุสกองหน้าเบอร์หนึ่งของอาร์เซนอลในปัจจุบันที่ชนะเพียง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆคือการมาของดาวยิงอินซีเหล็กจะเพิ่มมิติเกมรุกให้กับอาร์เซนอลได้มากขึ้น เป็นอาวุธชนิดใหม่ที่ช่วยปิดจุดอ่อนจากฤดูกาลที่ผ่านมาที่เหล่าตัวรุกของทีมปืนใหญ่ทำประตูจากลูกโหม่งได้ไม่ค่อยมากนัก ตำแหน่งที่ขาดในทีมปืนใหญ่ อย่างที่บอกไปฮาแวร์ตมีข้อดีคือการเป็นนักเตะอเนกประสงค์ แต่ถ้าให้เดาใจมิเกลอาร์เตต้าจริงๆ คงมีแค่สองตำแหน่งที่เจ้าตัวน่าจะได้ลงเล่นประจำในทีมชุดนี้ ไม่กองหน้าเบอร์เก้าก็ต้องเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเบอร์แปดกึ่งเบอร์สิบกองหน้าในอุดมคติของกุนซือชาวสเปนิชนิยามง่ายๆคือสไตล์ false nine เป็นกองหน้าที่ไม่รออยู่แต่กรอบเขตโทษ ต้องเชื่อมเกมดีพาตัวเองไปอยู่ในทุกตำแหน่งในเกมรุกเหมือนอย่างที่เชซุสทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่พอหัวหอกแซมบ้าบาดเจ็บเกมรุกของอาร์เซนอลก็ไม่ไหวลื่นเหมือนเดิม เพราะเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียที่มารับหน้าที่แทนมีสไตล์การเล่นที่แตกต่าง ชอบเคลื่อนที่อยู่แค่กรอบเขตโทษเท่านั้น ฮาแวร์ตซ์แทบจะไม่แตกต่างจากเชซุสเลย ในแง่ของการเคลื่อนไหวอัตราการวิ่ง ความสามารถในการ passing การเล่นเป็นตัวพักบอลเชื่อมเกมกับผู้เล่นคนอื่นๆ ซึ่งตอบโจทย์สิ่งที่อาร์เตต้าต้องการ ซึ่งบางครั้งบางเกม เราอาจได้เห็นทั้งคู่ลงเล่นพร้อมกันก็ได้ โดยเชซุสอาจถูกโยกไปเล่นริมเส้นแทน อีกตำแหน่งที่เหล่ากูรูพูดถึงกันเยอะ ก็คือบทบาทเบอร์ แปด แทนที่กรานิต ซากา ที่ต้องการนักเตะที่มีความเข้าใจเกมสูง เข้าใจแท็กติกทีมได้ดี สามารถสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งได้ระหว่างเกม ซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อเด่นที่ฮาแวร์ตซ์ได้รับคำชมอยู่ไม่น้อย เทียบสถิติของมิดฟิลด์ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ทำได้ในซีซั่นก่อนคือ เจ็ด ประตู เจ็ด แอสซิสต์ แสดงให้เห็นว่าตำแหน่งนี้มีส่วนกับเกมรุกอยู่ตลอด เป็นตำแหน่งที่ต้องสอดเข้าเขตโทษเป็นประจำ ซึ่งสถิติวิ่งเข้าเขตโทษคู่แข่งถึง สามร้อยสามสิบสี่ ครั้งของดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปี มากที่สุดเป็นอันดับสองรองจากเออร์ลิงฮาแลนด์ สามร้อยสี่สิบเก้า ครั้งก็ตอบโจทย์ได้พอดี เรื่องการปรับตัวเข้ากับระบบไม่น่ามีปัญหา เพราะอาร์เซนอลเวลาเซตเกมรุกจะปรับจาก สี่ สาม สาม เป็น สาม สอง สี่ หนึ่ง อยู่แล้ว โอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโก จะเล่น inverted fullback เข้ามายืนคู่กลาง ซึ่งจะทำให้ดาวเตะดอยลัน มีอิสระเล่นเกมรุกได้อย่างเต็มที่ แต่ที่น่ากังวลคือฮาแวร์ตซ์เป็นนักเตะที่มีประสิทธิภาพในการจบสกอร์ที่ไม่ดีนัก มีค่าความต่าง เอ็กซ์ จี หรือจำนวนประตูต่อโอกาสที่ควรจะเป็นประตู ลบ สี่จุดหก มีแพทริกแบมฟอร์ดคนเดียวเท่านั้นที่ทำได้แย่กว่า อีกเรื่องคือการเล่นเกมรับ ซึ่งเราแทบไม่เคยเห็นฮาแวร์ตซ์เล่นแบบนี้จริงๆจังๆเลย ซึ่งมาตรฐานที่กรานิตชากาทำไว้นั้นสูงมากๆ สมดุลที่รับและรุกที่เป็นเลิศ ไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะทำได้แบบดาวเตะทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ งานนี้คงต้องรอให้ pre-season มาถึงก่อน เราถึงจะได้เห็นแบบชัดๆอีกครั้งว่ามิเกลอาร์เตต้าจะจับไคฮาแวร์ตซ์เล่นในบทบาทใด และกุนซือชาวสเปนิชจะรบคำปรามาสของแฟนบอลโดยการร่ายมนต์เรียกฟอร์มเก่ง สมัยเลเวอร์คูเซ่นกลับมาได้หรือเปล่า